แต่ด้านบนครับรอยเหมือนว่าจะโดนเนี่ยล้างไปด้วย slow นะครับของเดโคและมี ulti จากนอยอีกครั้งหนึ่งครับรอยครับดิวเจ็ดดูความอึดครับดูดูดครับโอ้ไม่พอครับนี่ขนาดว่าดูดแรงแซงทางโค้งแล้วนะแต่ damage 2ตัวจาก2แชมเปี้ยนมันแรงกว่า ulti ของตัวเองครับ ตรงกลางครับนี่ครับแชะแชะเข้าไปครับและแทงไปเอาแล้วพลาดครับสำหรับ G4 ครับเป็นทีของวอเตอร์เจสแล้วครับมี skill อะไรเกี่ยวไว้หรือไม่ครับดัมโนเซเวครับเข้ามาจังหวะนี้ครับและทิมไปหนึ่งทีครับและใช้ skill ไปจังหวะนี้เป่าไปแล้วครับไม่มี skill ในการหนีครับวอเตอร์เจสครับและรอยมาด้วยครับเรียบร้อยครับโดนแทงครับเสียบไม้ย่างเข้าไปครับปลาไหลตัวนี้ไปหามังกรกันครับสำหรับอันเดอร์ด็อกครับถ้าได้มังกรไฟตัวนี้ครับพลังในการทำ damage ใส่แชมเปี้ยนเขาจะค่อนข้างดีครับแต่ว่าเหมือนเดรโคครับแล้วนอยครับนอยใช้ ulti พลาดไปจริงครับแต่ว่าฆ่าคาม่าไปได้ครับ เอาครับแล้วเข้ามาครับน้อยนะครับอยู่กลางวงครับพอสครับมาดักด้านหลังเก็บเทโซได้สวยงามครับโคเดนฟีดครับเข้าไปไล่ยิงแต่ตอนนี้เหมือนว่ารอยครับ teleport ลงมาแต่ติดเอ็กซอร์อยู่ครับแต่ก็ยังคงเกี่ยวทางฝั่งของพอสไว้อยู่ครับแต่ G4 ครับพุ่งเข้ามาครับและใช้ skill ulti ครับพลาดครับไม่โดนใครเลยครับแต่น้อยครับยังโดน damage จากดับเบิลโรสเอ็กอยู่ครับด้านหลังครับรอยครับไปหาทางด้านของพอสแล้วครับพอสตอนนี้โดนไล่จากทางฝั่งของรอยครับเรียบร้อยครับเป็น double kill จากทางฝั่ง G4 ครับที่แทงเนียนๆอยู่ด้านหลังวอเตอร์เจสครับนี่คือป้อมของเขาครับแต่รู้สึกว่าจะไม่สามารถปกป้องเขาได้ครับและโคเดนฟีดโดนอีกหนึ่งตัวแน่นอนเป็น triple kill จากทางฝั่งของ G4 เนี่ยโอ้และเป็น quadra kill เลยครับจังหวะนี้ครับถ้าไม่มีคนแย่งฆ่า penta มาเห็นแต่ BKT ยังไม่ลดละความพยายามและสตาร์ทไปจังหวะนี้สวยงามครับสำหรับโรสเจสครับแล้วมอสตายไปก่อนเป็นศพแรกครับดับเบิลโอเซเครับถูกไล่ออกมาที่ด้านล่างครับแต่ว่ารอยโดนไปถึง G4 ครับยังทำ damage อยู่กลางวงครับรอยครับเข้าไปแทงครับและดูครับรอยเข้าไปแทงอยู่คนเดียวนี่คือการรับ damage ทั้งหมดของรอยและ G4 พุ่งเข้าไปจังหวะนี้ครับแล้วผลักออกไปครับและกลายเป็น BKT ครับที่เหลือ3คนและโคเดนฟิตเหลือคนเดียวซะงั้นเงี้ยโอ้โหเนี่ยดูครับนี่ฮะเททิ้งทุกอย่างครับโดยเฉพาะ G4 กับมอสครับที่เสียสละให้ทีมได้เกิดนะ
เย็นๆไม่ได้เกิดการหลงทาง
นี่ครับนี่ฮะก็หยอกล้อกันไปครับแล้วผลักไปจังหวะนี้ครับนอยบินขึ้นไปครับแล้วใช้ ulti นะครับเหมือนว่าจะผลักตัวเองด้วยครับ โอ้แต่จริงๆผลักตัวเองไม่ได้นะครับผลักเข้าไปแล้วตัวเองสไลด์ออกมาครับแล้วดับเบิลโนเซเว่ครับเกี่ยวพอสได้ครับตอนนี้ครับเอาครับนี่ครับปวกเจอปลาดุกครับปลาดุกเกิดเกาะนะครับนี่ยิงครับยิงเข้าไปครับโกลเด้นฟีดครับไล่ทางฝั่งของ BKT ออกไปก่อนแต่ดูรอยครับโอ้โหเลือดเขาขึ้นดีจริงๆครับแต่ G4 ครับเข้ามาแทงไหลได้ครับไม่รู้ไหลไปทำอะไรฮะ skill ในการ CC เนี่ยค่อนข้างน้อยนะสำหรับพอสเนี่ยจะกลับกันมอสเนี่ยนะครับมาเต็มครับจังหวะนี้ครับใช้ ulti มาแล้วครับ1ครับตอนนี้ไล่ตีครับด้วยเดโครและซับเกตมา แต่ดูความอึดของรอยครับนี่ครับดูดด้วย ulti ครับดูดยังคงดูดอยู่นะครับและใช้ ulti ใส่รอยครับสำหรับวอเตอร์เจสครับรอยกดซอนย่าเฮากาสครับตัวทองครับและตอนนี้เหมือนจะต้องถอยครับสำหรับ BKT แต่ว่ายังคงไม่ถอยครับเพราะว่าถอยไม่ได้ครับรอยแล้วดูจีโฟมาครับผลักทางฝั่งของคนดิฟีดครับเก็บคนดิฟีดได้ความเร็วแสงครับแม้ว่ารอยจะตายแต่ว่าซื้อ skill ทางฝั่งของทีมอันเดอร์ด็อกไว้ได้เยอะมากแล้วตอนนี้ครับจีโฟแทงยับหยุดนะโอ้เดี๋ยวอยู่ทางแคบๆนี่แทงเสียครับและแทงเสียไปจังหวะนี้ครับและทางฝั่งของจีโฟนะไปเป็น quadra kill ใครแย่งเขาฆ่ายังอยู่ข้างหน้ายังอยู่ข้างหน้าตามครับตามครับ pentakill อยู่ข้างหน้านี่ครับและตะโลครับด้วยเนี่ยกรอบเนี่ยโอเมนและแทงไม่ได้วันนี้ได้ pentakill ไปครับสำหรับ G4 ครับโอ้ยนายทำดีมากครับเดี๋ยวโอเซเว่ครับไปเกี่ยวให้เราได้เกี่ยวได้จากระยะไกลและดูรอยครับจะเอารอยอีกครั้งเลยครับเห็นไหมครับว่ารอยมีความอึดแค่ไหนครับและเปิด ulti พุ่งเข้าไปกลางวงแบบนี้ครับอึดไม่พอครับเพราะโดนท่าหนึ่งและงัดมาสวยงามครับตอนนี้ครับงัดเข้างัดออกครับสำหรับฝั่ง BKT ครับแต่เหมือนว่า G4 ครับจะงัดพลาดก็จริงแต่ยังคงกลับมาแก้ตัวได้ครับและดีเป็น triple kill ครับและอินเทโซฆ่าไปได้ด้วยครับโอ้นี่ แยกกันไปครับจังหวะนี้ยังคงตามพอสมาครับและแทงไปเนี่ยครับยังตามต่อได้ไหมและเป็นคู่หูคู่เดิมที่มาไล่ปลาตัวนี้ครับนี่เก็บ quadra kill ไปอีกครั้งครับสำหรับ G4 แต่ว่าไม่ขึ้นครับเว้นช่วงนานไปหน่อยและตอนนี้ทางฝั่ง BKT ครับตีป้อมด้านหน้า Nexus เป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้และดูน่าจะแก้ตัวลำบากแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Underdog ครับมีคน teleport ลงมาด้วยครับจะเป็นใครครับนอกจากรอยครับเกมนี้ครับรอยเข้ามารับบทบาทหน้าที่แทงเต็มสูบและชนะไปครับสำหรับ BKT ในเกมแรกในระบบ Best of Five ของ King of Sea ครับ
พูดแล้วข้างล่างบวกครับยังไงครับโคเดนฟรีกำลังจะตาย
โอ้และเกือบตายโอ้เรียบร้อยเลยครับ first blood ครับทางฝั่งของอินเทอร์โซเก็บไปได้ก่อนครับและโดนยกรอยไปจังหวะนี้และยิงไปครับอีกหนึ่งดอกไม้และสไลด์เข้าไปยิงแปดเอาหาไม่เจอและเธอไม่มีตายคู่เลยครับโอ้อย่าปล่อยเขารอดฮะครับผม
โอ้ เอ้า ดูเหมือนจะรอให้ passive หมดฮะ แล้ว minion พร้อม
ไปเลยครับโอ้และสวยงามครับเข้าเหลี่ยมเข้าแก๊ปครับสไลด์ออกมาช้าเกินไปครับมีแฟดก็จริงครับ
ด้านล่างงัดต่อครับโคเดนฟีดครับ
งัดมาที่โดนโคเดนฟีดเข้าไปแต่ว่าเล็งไปที่พอสครับเก็บตัวฮิวก่อนครับและเอ็กซอร์โคเดนฟีดครับหน่อยมาตอนจังหวะนี้ครับและมอสพยายามจะเดินมาขวางครับช่วยทางฝั่งเรโซครับมีคน
ต่อยมา
teleport ลงมาครับคงไม่พ้นเป็นรอยแน่นอนครับแต่ว่า cancel ไปแล้ว
ฟินของนอยครับถ้าทางจะเจอ 07x ขโมยทันเปล่าแล้วเอ้า
อ้าวแล้วใครได้ไปเอ้างงครับ
ไม่ได้แล้ว 07x ได้ไปฮะ
อ้าวแล้วดับเบิลโอเทครับมุดหนีกลับไปครับนอยพยายามจะตามติดครับและงัดไปจังหวะนี้ครับและพอสเข้ามาช่วยทางฝั่งของนอยครับฆ่าไปได้ครับ
โอ้ ยังไงครับวอเตอร์เจปักวอดอ้าวเจอ 07x ครับยังไงต่อครับจับมูดครับ
เอาครับเจอหน้าเข้าไปครับแล้วนอยเข้ามาช่วยทางฝั่งของวอเตอร์เจสครับและเตะเข้าไปจังหวะนี้ครับยังฆ่าได้อยู่ครับและ
โอ้ ย
G4 ครับเข้ามาตามทางฝั่งของนอยครับและใช้ติไล่ไปแต่เหมือนจะฆ่าไม่ได้ล้างแค้นให้เพื่อนไม่สำเร็จครับ
เอาล่างๆบวกต่อครับ
ด้านล่างครับแล้วกลางไปแบบนี้ครับจะเหลืออะไรครับเขาแฟดหลบและยิงธรรมดาแบบดื้อๆเลยครับและตอนนี้จะเข้าไปยิงและ ulti คัลลิ่งมันจะไหวเป็น
คัลลิ่ง
double kill จากฝั่งอินเทรโซ
ด้านบนยัดต่อครับ
ด้านบนครับอินเทรโซครับเอาไม่ใช่ครับเป็นรอยเจอกับเดรโค
แล้วโอ้ดูครับ
เอาแล้วเข้ามาครับกระโดดทับไปแล้วครับ ulti มาไหมมีอยู่ครับและแปะปาแปะโป้ง3 2 1ครับ
ไม่ตายฮะแล้ว
ไม่ตายแล้วเขาย้อนเวลากลับมาครับและใครจะฆ่าได้ครับแต่ว่าจุด ignite ไปจังหวะนี้ตายอยู่ดีครับ
รอดด้วยฮะเหลือ59ครับลอย
โอ
นี่ไงล่ะ
้เดี๋ยวใช้ ulti มาเนี่ยย้อนเวลาครับแล้วเด้งขึ้นไปครับเด้งแล้วเด้งอีก combo เด้งดึงครับแล้วโดนเผาจนตายครับ ตรงกลางครับ G4 ครับเอาตัวรอดครับด้วยการยิง skill แล้ววิ่งเร็วครับและมีทางฝั่งของรอย
Teleport มาบ้าง
teleport ลงมาช่วยป๊าบครับแล้วกระโดด้หลบเข้าไปครับแล้วตามไปที่นอยครับกดดันทันทีแล้ววอเตอร์เซตอยู่ด้านหน้าครับแล้ววอเตอร์เจตตอนนี้โดน
โอ
combo ฟิตฟ็อกปากบแล้วครับ4-1แบบนี้ครับวอเตอร์เจตจะรอดยากครับและเป็น kill ของอินเทอร์โซไปอีกครั้งหนึ่งนอยเจอไล่ตามจากดับเบิลโอเซเครับและโดนเก็บ shutdown ไปอีกหนึ่งครับตอนนี้ ด้านล่างครับพอสครับ จะอยากไปช่วยเพื่อนซะเหลือเกินแต่ตัวเองก็อึดไม่พอครับและโดนล้อมจาก2ตัวครับและใช้เคสเซนโดครับอยู่ทางฝั่งของรอยครับกลายเป็นปลาเต้นนะครับ คล้ายๆกับกุ้งเต้นเลยฮะแต่นี่เป็นปลาครับเนื้อมันจะนุ่มกว่า โอ้และ ulti อัดทางแคบๆครับแต่ว่า
โอ้ยอันตีสวน
damage ไม่พอที่จะฆ่าทางฝั่งของ BKT ได้ครับ
ครับแล้วนอยพยายามจะขึ้นไปทางด้านบนจับลอยฮะน้อยกับลอยไงเอาไงล่ะแล้วมาครับโดดดบครับ ตามครับและช้ำเดอะวอเตอร์ใส่นอยนอยเตะกลับมาลอยยังไงต่อ
ลอยยังอยู่ครับตอนนี้ครับเดรโคครับเข้ามาตีอยู่เนี่ยแต่ว่าดับเบิลโอเซเว่ครับจะเล็งไปที่ใครจะช่วยเพื่อนหรือจะฆ่าก่อนครับแต่ว่ารอยเอาตัวรอดเองแล้วครับแต่กระโดดออกไปเนี่ยรอดไปเรียบร้อยครับเหลือทั้งฝั่งของดับเบิลโอเซเว่ที่ยังไล่นอยอยู่ครับที่ข้างซ้ายนี่แหละครับ
โอ้ยโดนด้วย
ยิงไปโอ้โหแมนด้วยครับจังหวะนี้ครับและงัดมาเข้าทางพอดีครับเดรโคครับแต่การงัดของดับเบิลโอเซเว่เป็น double kill ของเขาไปครับ
ครับจิมลิพอลโลครับให้ใครครับน่าจะให้ลอยไปนั่นแหละ
โอ้ เป็นรอยให้ไปโซโล่ฮะ
เอาครับและโอ้โหลอยแบกปั๊บมาตรงกลางยังไงเตะจีโฟกลับมา
แต่สวยมาก็จริงครับแต่มอสครับอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับมอสจะสามารถช่วย G4 ได้หรือเปล่าโดย G4 สิ้นไปแล้วครับมอสช่วยไม่ไหวแต่ว่าทางฝั่ง BKT ครับมาทันพอดีครับโอ้โหและโดน2น้ำเลยครับ ไปจังหวะนี้ทั้งน้ำขึ้นปลาน้ำปลากินหัว โอ้โห
เอายังไงครับเดโคโดนจิ้มไปครับ
เอามา2ตัวเหมือนเดิมเลยครับและโดนท่าเดิมแน่นอนครับและจุด ignite ไปแล้วนะพี่เลนบนครับเดรโคครับโห
โอ้เดโค
ยังรอดอยู่ฮะ
แล้วยังไงครับลอยฮะ เอาเลยครับหันกลับมาจิ้ม
น้อยไม่มี ulti นะครับตอนนี้ครับแต่รอยสู้ครับแล้วว่ามีมอสเข้ามาช่วยจังหวะนี้ครับโอ้โห
โอ้ยความแรงนั่นคือ
เจ็บครับเจอปลานะครับเอาน้ำสาดครับเหมือนน้ำเดือดครับแต่พอสเข้ามาลึกเกินไปครับจะหันกลับไปใช้
แล้วอินเทโซรอครับ
skill ได้ไหมครับเคสโดยังโหลดไม่เสร็จครับตายไปอีกหนึ่งครับแล้ววอเตอร์เจสครับจะรอดไหมครับและแปะปลาไปได้ด้วยนะเมื่อกี้
แล้วยังไงครับ 07x ครับ ตามหา G4
บินไปครับ แล้ววาง stun ไปตรงกลางจังหวะนี้ครับน้อยติดมึนครับและไม่น่าจะได้ทำอะไรครับ
แล้วยังไง โอ้
ulti ยังไม่ทันได้ใช้เลยครับ burst ชุดเดียวนี่คือรับด้วยเนื้อหนังล้วนๆเลยนะ นี่ถ้าเกิดว่าได้ buff มังกรดินมาจะตีเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
โอ้แล้ว
มีการ call GG นะครับสำหรับทางฝั่ง
GG คอครับ
Underdog ครับเรียบร้อยครับ Surrender ไปครับเกมที่ 2 ตกเป็นของ BKT
โอ้ย
เอาครับแน่ไปแล้วครับโอ้เอาแน่นอนครับเดินมาให้เห็นข้างหน้าเลยครับแล้วไม่มีแฟลชแล้วด้วยครับสำหรับทางฝั่งของเดรโคโดนลุม2ตัวแบบนี้
มาครับมุดครับ
damage จะพอหรือเปล่าครับและใช้ skill โดมเหมือนจะพลาดและพอสมาเหมือนจะถูกที่ถูกเวลาครับกระโดดเข้าไปกัดครับแต่ว่ามีรอยครับเข้ามาขวางไว้ได้ครับและเก็บ
อุ้ยพอดมา เอ้าลอยตายแทนนะ
first blood ไปได้ก่อนครับสำหรับทางฝั่งของพอสพอสจะคงตามต่อครับพอมี double buff ครับและเข้าไปเก็บเป็น double kill สวยงามฮะ
พอดมาครับยังไงครับดึงครับโดนมอสครับ
โอ้โดนด้วยครับมอสเนี่ย
และนั่นแหละครับ
น่าจะรอดยากแล้วนะครับต้องแฟดหลบเข้าไปครับโอ้โหแล้วดูครับพอสเดินเกมมาดีจริงๆครับเกมนี้ฮะ
แล้วเฟกลับมาฮะ
เฟกลับมาครับและดับเบิลโอสเวครับเข้ามาหาน้อยน้อยแฟดหนีไปแล้วครับเหลือโคเดนปีดครับตาม stun ได้1ตัวครับแล้วแฟดพยายามจะหลบครับโคเดนปีดวิ่งไปครับมีการกางเกาะขึ้นมาจากตะเกียงของตัวเองครับและพอไหมครับกับการเอาตัวรอดในครั้งนี้จุด ignite ไปแล้วครับไม่รอดครับสำหรับฝั่งโคเดนปีด
และด้านหลังมาครับพอสครับโอ้แล้วโดนมอส
โอ้พอสครับมาจังหวะนี้ครับเครื่องหมายนักล่าอยู่ด้านหน้าและหิวไปนะกระโดดแฟดหลบออกมาครับพอสฆ่าแฟดและกลับมาได้ครับมี
teleport ดักหลังครับ
teleport ลงมาจากเรโค ป๊าบ เกี่ยวไม่ทันครับ
น้อย
เอาโดนป้อมยิงครับน้อยโดนป้อมยิงครับและไม่มีแฟดและด้วยครับสำหรับทางฝั่งของน้อยครับเดี๋ยวเราจะงัดและฆ่าแบบง่ายๆแบบนี้ครับประมาทเกินไปครับน้อยครับ support เจอ support
วินเทอร์ไบไม่โดนครับหันกลับมาจิ้มหนึ่งที
โอ้โหดิงด้านหน้าโดนด้านหลังครับเสีย
และ ulti สวน
spell shield ไปครับสำหรับอ้าวเนี่ยนึกว่าเสีย spell shield ครับครับยังอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่ามอสโดน
พอดอยู่
damage ไปค่อนข้างหนักครับและปากหอกไปไม่โดนครับ
โอ้ยด้านหลังมาครับ
เอาครับมีรอยครับ teleport ลงมาไปจังหวะนี้ stun 3ครับสวยงามครับตีน้อยตายแน่นอนครับสำหรับรอยครับน้อยนี่หน่อยที่รอยโดนไปในจังหวะนี้ครับและตีพอตายไปอีกหนึ่งเป็น
โอ้สันสาบ
shutdown ครับได้ตังค์ทั้งทีมสำหรับ BKT โกลเด้นฟีดครับหลงจังหวะแบบนี้ครับตายตามเพื่อนแน่นอนแม้จะเปสวย3ตัวแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดครับ
โอ้แล้ว โอ้แถมเลยฮะด้านบนโดนแน่นอนครับจังหวะนี้
โอ้มาครับ 2-1 ครับตอนนี้ครับเดโคจะเอาตัวรอดยังไงครับและมีร่างเงาของรอยกำลังเดินตามเข้ามาเหมือนเป็นดั่งยมทูตที่ยังอยู่ข้างเคียงข้างกายครับ โอ้และเดินไปด้านบนแบบนี้ครับพยายามจะวนให้ป้อมยิงทางฝั่ง BKT ได้มากที่สุดครับแต่เขาแชร์ป้อมกันดีจริงๆอะตอนนี้เริ่มดูไม่ค่อยดีครับ
เอาครับอันติมา
เปิดมาแล้วและน้อยโอ้วิ่งกลับช้าแบบนี้ครับพยายามจะใช้
หน่อยได้หน่อย
skill เพื่อที่ผลักตัวเองเข้าป้อมแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะรอดระยะ2ตัวแชมเปี้ยนนี้
เอาครับโดนครับเข้าป่ะครับเข้าดิครับเอาไงฮะโอ้ยผลักสวย
เอาแล้ว G4 ครับเบรกวอลเดเจสไว้ครับนี่คือการใช้ ulti เพื่อเอาตัวรอดครับแล้ววอลเดเจสฝืนไปจังหวะนี้ครับ G4 แทงสวนแน่นอนเพราะไม่มีทางเลือกครับติดกำแพงแล้วแต่ว่าก่อตะเกียงกลับไปด้านหลังครับมีทางฝั่งของรอยและมอสครับเข้ามาซ้อนทางฝั่ง G4 ไว้และเก็บวอลเดเจสได้ฮะ
โอ้ยโดนดึงฮะมอส
เจ็บไหมเจ็บไหมจะถามว่าเจ็บไหมต้องบอกเลยว่าไม่ครับและงัดด้วย ulti และถอยกลับมาครับ Stand behind me อยู่ข้างๆฉันไว้ครับและพอสครับกระโดดเข้าไปและกระโดดออกมาโอ้และบินพลาดครับสำหรับทางฝั่งของ
บินมา
G4 ครับ combo ไก่ทะยานฟ้าไม่สำเร็จครับผลักวอเตอร์เจสกลับมาไม่ได้แต่เกี่ยวพอสได้จังหวะนี้ครับอินเทโซครับไล่ยิงครับพอสตายไปแล้วครับด้วยมือของอินเทโซมีคน teleport ลงมาและใช้ ulti มาจากดับเบิลโอเซเว่นแต่ว่าท่านหน้าครับเป็นคนที่ฟีตายไปก่อนครับเดรโคครับเข้าไปไล่ทางฝั่งของมอสครับเห็นว่าเลือดน้อยครับพยายามจะฝืนเอาให้ได้จะเอาให้ได้แต่ว่าอินเทโซครับปกป้องเพื่อนไว้ได้ครับโอ้ด้วย
โอ้ติดตันนะ
passive ของบรองครับติด stun ในฮิตที่4ครับและนอยครับได้รับเกาะจากทางฝั่งวอเตอร์เจสแต่ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดไปได้ครับวอเตอร์เจสครับต้องเอาตัวรอดครับแต่ว่าเก็บ G4 ไปได้ฮะ
โอ้โดนคิตแลนฮะ ยังไงดีครับโอ้ยโดนเดอะเจสครับโดนเคาะไป2ทีฮะ
แรงครับแรงครับแล้วดึงไปไม่โดนครับแล้วตามไปตีต่อครับสำหรับทางฝั่งของรอยครับอึดถึกทนจริงๆครับและดูครับความดุดันของเขาฮะโอ้ตามยันบ้านฮะป้อมไม่แตกขอตีแชมเปี้ยนไว้ก่อน ไม่จบใช่ไหม เสียงนี้มาไม่จบใช่ไหม เองก็รู้ว่าแถวนี้มันอยู่ยาก
นี่ไงโดด
โอ้มียืนดมกำแพงด้วยครับดับเบิลโอซูเอ็ก มาแล้วดึงโดนด้วยครับตอนนี้ยังไงครับดับเบิลโอซูเอ็กจะมี
เอาดึงโดนนะ
ท่ายากไหมมุดไปแล้วหนึ่งที เพื่อนมาแล้วกด ulti วิ่งเข้าไปเอาแล้วพอสครับบอกว่าค่านานเกินไปนะซวยแล้วครับเรียบร้อยไปเลยฮะ
teleport ลงด้านหลังครับสำหรับลอยฮะไปไหนฮะ
นี่ครับจะไปไหนครับ
เอ้ากด parry ไปแล้วด้วยฮะ
อ้าว และกดพลาดไปครับ slow ไปไม่ได้ครับและนอยครับกระดึบไปสั้นๆครับและตายอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ไหลต่อ turret ยาวๆครับและดึงโดนมอสแต่เข้าก่อนแล้วครับลอยฮะไม่รอฮะ
อ้าวนี่ครับดึงมาทำไมครับให้เข้ามาใช่ไหมครับก็ไม่บอกครับรีบก็ไม่บอกตอนนี้ครับเข้าไปฆ่าอีก2ตัวและลอยครับไปไล่วอเตอร์เจสครับไม่ได้มีโอกาสมาช่วย support เพื่อนเท่าไหร่เลยฮะคอ GG อีกครั้งครับสำหรับทางฝั่งของ Underdog ครับและคงเป็น Slender และเป็น BKT ที่ชนะไป 3-0 และยังคงเป็น King of Sea ของจริงอีกต่อไป